อมท่านเทพเจ้าแห่งเกลือ โปรดท่านจงเมตตาเหล่าสาวกที่ซื่อสัตย์ของท่าน ให้พวกเราได้แสงสีทองบ้างด้วยเถิด เหล่าสาวกแห่งเกลือนั้นคอยบูชาท่านเทพเจ้าแห่งเกลืออยู่เสมอ เพื่อหวังให้ท่านนั้นพึงพอใจ และสักวันหนึ่งท่านอาจจะมอบแสงสีทองให้แก่เหล่าสาวกที่ซื่อสัตย์ของท่าน โอ้ ท่านเทพเจ้าแห่งเกลือ โปรดท่านเทพเจ้า โปรดเมตตา โปรดคุ้มครอง และโปรดละเว้นแสงสีฟ้าให้แก่สาวกผู้ต่ำต้อยอย่างพวกเรานั้นด้วยเถิด หากท่านเทพนั้นยินยอมที่จะทำตามความปรารถนาของพวกเราแล้วล่ะก็ เหล่าสาวกที่ซื่อสัตย์ของท่านนั้นก็ยินดีที่จะบูชากระดุมแดงหลอดไฟ และทุกๆอย่างที่พวกเรามีนั้นให้แก่ท่านทั้งหมด โอ้ ท่านเทพเจ้าแห่งเกลือ โปรดท่านจงเมตตากับเหล่าสาวกที่ซื่อสัตย์ของท่าน ให้พวกเรานั้นได้แสงสีทองกับเขาบ้างด้วยเถิด